สวัสดีเพื่อนๆยูทูบเบอร์ทุกคนค่ะ วันนี้พาเด็กๆหนีเรียนมาถ่ายรูปนะคะ เพื่อจะย้ายโรงเรียนไปเรียนที่สุพรรณบุรีนะคะ ตอนนี้เราจะไม่อยู่ภูเก็ตแล้วนะคะ มีความรู้สึกไงบ้างคะลูก
มีความรู้สึกมีความสุขค่ะ
<laughs> น้องอ้ำอยู่ม.3 นะคะ แล้วก็น้องแอมอยู่ป.6 เดี๋ยวตอนนี้รอเข้าไปถ่ายรูปนะคะ เสร็จหรือยังคะ อ๋อ ไปได้เลยค่ะ
น้องแม่ก็
<laughs> ถอดประกอบได้เลย ถอดเสร็จประกอบต่อ
เหลือแต่ถอดบ้างแล้วพี่ เหลือแต่ถอดบ้างครับทุกอย่างถอดมาหมดแล้ว
เดี๋ยวไปประกอบที่ร้านอีก
ใช่ครับ
เอ้าแล้วเวลาคนมาซื้อก็ต้องถอดอีก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นโต๊ะสนุกเกอร์นะคะ
อู้เนี่ยไม้ แน่นอน แน่นอนเลยไม่ผุไม่อะไร
ข้างในยังดีอยู่เลยค่ะแต่เราไม่สามารถขนไปสุพรรณได้
ดี
เราก็เลยขายให้กับร้านมือสองนะคะ
ไม่ขายให้กับคนรู้จักไงแหละ
ตอนนี้เขาถอดออกหมดเลยนะคะ เพื่อนๆ เหลือแค่นี้ค่ะ หินก็ต้องเอาออกไปทีละชิ้นค่ะ ตัวนี้เป็นหินอ่อนนะคะ ด้านใน
งั้นเดี๋ยวเต้ยไล่ถอดไม้นี่พังๆนะ เดี๋ยวเราแป๊บนึงเดี๋ยวนะ
หนักมาก
แป๊บนึงครับ
ตอนนี้เหลือแต่โครงแล้วค่ะ
พี่ไม่แถมแมวเหรอ
โอ้ยไม่แถมหรอก สงสารมันเลี้ยงมาแล้ว
น้องเขาบอกว่าซื้อโต๊ะสนุกแถมแมวได้ไหม <laughs> เดี๋ยวจะตัดภาพมาที่น้องเหมียวเลย
แถมแมวนี่ผมเอาตัวเลย
เนี่ยค่ะ 3ตัวนี้เราก็จะเอาไปด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างนอกที่หลงมา ตัวนั้น สีน้ำตาล ชื่อโชคดี ตอนนี้อยู่ในกรงนะคะ เพราะว่าถ้ามีคนเยอะๆแบบนี้เขาจะกลัว เพราะว่าเราเคยเลี้ยงปิดมาตลอด นี่ตอนกลับจะต้องให้ น่าจะให้กินยาแก้เมารถสักคนละนิด แต่แมวไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ แต่ว่า หมาจะต้องให้กินยาแก้เมารถจะได้นอน
อันนี้ทำงานกับไอ้พวก
ไม่ใช่น้องมารวยนะคะ เราจะมีหมาอีก2ตัวนะคะ เดี๋ยวจะตัดภาพไปที่ไทเกอร์กับแตงโมนะคะ คนนี้คือไทเกอร์นะคะ จะเป็นพันธุ์เพชรบูผสมพันธุ์ไทยค่ะ เพชรบูก็คงไม่ใช่ครึ่งหนึ่งค่ะ น่าจะเป็นเสี้ยวหนึ่ง แต่เขาก็ยังมีหน้าตาที่คล้ายๆเพชรบูอยู่ ตัวนี้ชื่อไทเกอร์ ไทเกอร์ ไทเกอร์จะมี10นิ้วนะคะ จะเป็นเหมือนหมาแบบฉลาด แล้วก็ตัวนี้คือชื่อแตงโม เป็นตัวเมีย โม แตงโมลูก โมโม สองตัวนี้ปล่อยไม่ได้นะคะ ดุมาก เขาจะ คือหรือเราคิดไปเองก็ไม่รู้นะคะ แต่เขาเป็นหมาที่ใจดีไม่เคยกัดคนนะคะ แต่ถ้าเจอหมากับแมวเขาจะกัดนะคะ เราก็เลี้ยงแมวมาก่อน เลี้ยงหมา แต่ก่อนก็ทำร้านอาหารอยู่ที่หาดกะตะ แถวแถวหาดกะตะ เขาจะอยู่ที่นั่น แล้วพอตรงนู้นเขาเอาที่คืนก็เลยย้ายมาที่ราวัย ก็เลยต้องขังตลอด เพราะว่าปอยก็มีแมว ไทเกอร์เหมือนเพิ่งตื่นแล้วค่ะ เกอร์โชว์ตัวหน่อยลูก เอ้ยหยุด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  ตอนนี้ของเราก็ขนไปประมาณ 60% แล้วนะคะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นของปอยนะคะ พวกโต๊ะเก้าอี้ก็เอาไปแล้ว ก็เหลือรถ2คัน ก็ต้องมีคนขับไป อันนี้ของน้องสาวแฟน แต่นี่คือรถของปอยเองก็คือเราจะไปคันนี้ แล้วก็คันนี้คงจะต้องมีคนขับไปอีกคนนึงค่ะ ตัดมาอีกทีนึงโครงหายไปแล้วนะคะ ตอนนี้รอรถมา
แล้วแต่คนชอบพอชอบเสร็จก็คือเราก็ต้องถอดอีกเราต้องไปส่งเขา
ประกอบที่ร้านไง
รถมอไซค์เอาไปแล้ว4คัน เหลืออีก6คัน ก็ครบหมด ที่นี่คือมันไม่ใช่ที่ของเรานะคะ เรามาอยู่คือเราเช่าเขา แล้วเกิดสภาวะโควิดขึ้นมาแล้วประเทศเราปิดนะคะ เพราะต่างประเทศก็ยังมีคนติดเชื้อเยอะอยู่ เราก็เลยไม่สามารถทำธุรกิจต่อไปได้ เพราะว่าไม่มีลูกค้าค่ะ มีแต่ว่ามีแต่คนไทยแต่มันจะไม่มีนักท่องเที่ยว ยอดขายคือตกลงเยอะมาก
มันที่เยี่ยว ขอเข้าห้องน้ำหน่อย
ตัวนี้คือส่วนในครัวก็เหลือตู้ฟรีซ2ตู้ ตู้นี้ว่าจะขายนะคะ เพราะว่าขนไปเยอะก็ไม่มีที่วางที่นู่นนะคะ ตัวนี้ก็จะไม่เอาไป ไมโครเวฟเอาไปแล้ว1 เตาอบเอาไปแล้ว1นะคะ เหลืออย่างละ1 ดูท่ากินน้ำของคุณชายโชคดีนะคะ กินอยู่นานแล้วค่ะ เพิ่งถ่ายไม่ทัน เอาอีกยังไม่อิ่ม น่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวนะคะ มีการชำเลืองตามามองแม่ด้วย ดูสายตาสิคะเพื่อนๆ <laughs> ชำเลืองตา ตอนนี้ไม่ชำเลืองมองเต็มๆเลย น่ารักมากค่ะเพื่อนๆดู แต่ก่อนตอนหลงมาอยู่นะคะ ตัวผอมมาก ตอนนี้ปล่อยเลี้ยงไว้หลายเดือนแล้วค่ะ จับหนูเก่งมากโชคดี แอบถ่าย ดี โชคดี ทำเป็นไม่มอง ตอนนี้หลงมาวันฝนตกอย่างแรงนะคะ เห็นอยู่กลางถนน แล้วก็เลย ใครไปอุ้มมาน่าจะพี่แอมหรือพี่อ้ำไปอุ้มมา พอมาเสร็จไม่ไปไหนนะคะ อยู่นี่เลยเอาอาหารให้กินแล้วก็ไม่ไปไหน ก็เลยตั้งชื่อให้ว่าน้องโชคดี เพราะว่าเขาโดนรถมอไซค์ชนค่ะ เขาวิ่งข้ามถนน หนีแมวอีกตัวหนึ่งของบ้านข้างบ้าน แล้วก็วิ่งข้ามถนนไปแล้วก็ รถมอไซค์ชนแต่ว่าไม่เป็นไร ก็เลยรับเลี้ยงไว้แล้วก็ตั้งชื่อว่าโชคดี เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้ ปลอกคอนี่ก็มาจากเจ้าของเก่านะคะ เขามาอยู่กับปอยช่วงประมาณต้นปีอะค่ะ น่าจะเป็นช่วงโควิดใหม่ๆ เพราะว่า เจ้าของเขาน่าจะกลับต่างจังหวัดหรือเป็นคนไทยหรือพม่าหรือฝรั่งก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าหลงมา ช่วงโควิดอะค่ะ เขาน่าจะไปแล้วคงแบบไม่กลับมาแล้ว แต่ตอนนี้เป็นแมวของปอยแล้วค่ะ ปอยเลี้ยงไว้ แล้วไม่ให้คืนแล้ว ดี เพราะว่าเขาจะเป็นแมวแสนรู้คือ กินแล้วก็นอน เคยให้หวยถูกด้วยนะคะ ครั้งหนึ่งตอนที่ออก58น่าจะ2 เดือนที่แล้ว ก็ใส่กระดาษนะคะ เขียนตัวเลขใส่กระดาษแล้วก็ให้เขาจับให้ ถูก20 บาท เพราะว่าไม่เล่นเยอะ ไม่ค่อยชอบเล่นหวยเยอะ ซื้ออย่างเต็มที่เลยอย่างได้มาแบบ ตรงๆเลยก็50 บาทไม่เกินนั้น <laughs> โชคดี โชคดีครับ Say hello เพื่อนๆ แล้วก็ say goodbye ด้วย ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ เพื่อนๆคนไหนเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดติดตาม แล้วก็เป็นเพื่อนกันยาวๆเลยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ไม่กดบวก1หรือว่ากดเชิญชวนให้กลับไปติดตามนะคะ เพราะว่าผิดกฎ YouTube นะคะ แล้วเดี๋ยวประมาณวัน2วันหรือ3วันปอยจะกลับไปค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ วันนี้ขอส่งเพื่อนๆกับรูป น้องแมวเหมียวน้องโชคดี ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับชีวิตในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ